สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์เช้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เป็นวันเกิดของอาม่า อาม่า คุณแม่ อาม่า แล้วก็อาเหล่าม่า นะครับ วันนี้วันเกิดอาม่าตื่นเช้ามาจะมาใส่บาตรนะฮะ ใส่บาตรพระ สวัสดีอาม่า
อ่า
สวัสดีลูกหลานหน่อยครับ พูดหน่อย
อะไร
สวัสดี พูดสวัสดีลูกหลานหน่อยครับ
อ่า
พูดสิ
ลูกหลานเหรอ
อ่าสวัสดีอะไรเงี้ย
ลูกละ ลูก อ๋ออ๋อเออสวัสดีจ้าหนู
อ่า อ่า ตอนนี้รอพระเช้ามาใส่บาตรหน้าร้าน เก้าสิบห้า อ่า เก้าสิบเจ็ดแล้วนะอาม่านะใช่ไหม
เออเออใช่
วันนี้เก้าสิบหก พรุ่งนี้เก้าสิบเจ็ดแล้วนะ วันเกิด อายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วอาม่า อ่า อาม่ามาเนี่ยใส่บาตรพระเช้านะ ทำบุญวันเกิดนะ เก้าสิบเจ็ดปีแล้วอาม่าครับ อาม่าอายุยืนยืนนะ แข็งแรงแข็งแรง ถูกหวย
รับพรนะโยมนะ จัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลังจ้าขอคุณแม่สุขภาพแข็งแรงกันนะโชคดีมีความสุขจ้า
อายุเก้าสิบเจ็ดปีแล้วอาม่าครับ ขอให้อาม่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุยืนยืนนะครับอาม่าครับ วันนี้เนี่ย วันนี้วันเกิดอาม่านะ ลูกหลานก็อยากจะให้ขอให้อาม่าเนี่ยนะ อายุยืนมากๆ แล้วก็ร่างกายแข็งแรงนะ แล้วอาม่าให้พรลูกหลานหน่อยสิครับ
เอออาม่าขอให้ลูกหลานให้ส่งสูงเทียพ่อเทียเทียเทียพ่อแม่กาสีส่งสูงเฮงเฮงเลี้ยงกลางซื้อเก่งเก่ง รวยรวยเก่งเก่ง สูงสูง สูงสูงอย่างหนึ่งอ่ะห่อเล่าสูงสูงเฮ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 ง บ่หอสูงสูงอย่าสูงชุกมุงงอแต่หอนางพอสูงสูงเฮงเฮง
ครับเนี่ยนะมาให้พรแล้วนะขอให้ทุกคนนะโชคดีเฮงๆรวยๆนะ นะขอบ
นอนสอนได้นะ
ขอบคุณมากๆนะอาม่านะ สุขสันต์วันเกิดครับสวัสดีครับ
หลังรวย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 นะลูกหลังทุกทุกคน
อ่าอาม่านะ
เนี่ยของลูกหลังของอาม่านะรวยรวยสูงสูงเฮงเฮง ลูกก็ทุกมุ่งงอแต่หอนางสูงสูงแผงอังอยู่อี บวงซืออยู่อีบวงซืออยู่อีนี่นี่เฮงเฮงสูงสูงแพงแพง
อ่าอาม่าตักบาตร พระแล้ววันเกิดแล้วก็เลยมากรวดน้ำและอวยพรให้ลูกหลานนะ
เออให้
รดน้ำต้นไม้ด้วย
ขอบพระคุณมากแทนแทนลูกหลานทุกคนเลยนะครับอาม่าคร
ก็รวยัไม่เลิกรวยไม่เลิก
บ ครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวย
เออขอให้เฮงเฮงรวยรวยลูกหลานทุกๆคนของอาม่า